น่าคิดว่าผมเชื่อว่าข้างหลังผมทุกคนก็ต้องช่วยเราบ้างนะ ที่เราก็ต้อง
ไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ได้คนคิดเรื่องอะไรนะแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของคนถูกใจที่มานั่งคุยกัน
การที่เรารวมพลัง การบริจาคครั้งนี้มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนต้องบริจาคจำนวนมากแต่เพียงแต่ว่าคนละร้อยห้าสิบบาทก็มีส่วนร่วม
แล้วผมวาดภาพสมเด็จป๋า เป็นภาพคู่แฝด คำว่าคู่แฝดคือสองภาพเนี่ยเหมือนกันแต่คนที่ประมูลได้เป็นคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นภาพใต้ภาพที่ผมวาดเนี่ยผมก็จะเขียนชื่อเลยว่าท่านใดที่ประมูลได้ส่วนอีกภาพหนึ่งคือท่านที่ประมูลได้จะมีชื่อติดอยู่ตรงภาพที่ท่านจะมอบให้โรงพยาบาลสมเด็จเพราะว่าจะมีหนึ่งภาพที่ไปติดที่บ้านท่านและหนึ่งภาพที่ไปติดที่โรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชเพราะฉะนั้นภาพนี้มีความหมายนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกท่านว่ามันมีคุณค่าวันที่ ชื่อของท่านไปติดอยู่ในภาพที่อยู่ที่โรงพยาบาลภาพนี้อยู่ที่บ้านของท่านมันเป็นสิริมงคลอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วผม ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเล็งเห็นถึง ความสำคัญของโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช ซี พี อาร์ นะครับหัวใจคุณหยุดเต้นแล้ว ถ้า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 คุณมันมีเครื่องนี้มันก็สามารถเฮ้ยปั๊มหัวใจคุณขึ้นมาได้ผมก็เลยมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยเครื่องตัวนี้มีมีราคาประมาณ สี่แสน บาท แต่ตอนนี้ ยอดเงินของเราเนี่ย ได้อยู่ที่ประมาณสัก สองแสน บาทแล้ว ก็ยังขาดอยู่ยังขาดอยู่เพราะฉะนั้นผมผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าให้พวกเราคนสองพี่น้องเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกันมีสิบทำสิบมียี่สิบทำยี่สิบอย่าไปอย่าไปอย่าไปมองว่าเฮ้ย เงินน้อยมัน เงินน้อยของท่านนี่แหละครับพอมารวมกันมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่แล้วก็สามารถทำสิ่งดีๆให้บ้านเราได้ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ
ก็ฝากเชิญชวนนะครับ วันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เราจะมีการจัดกิจกรรมค่อนข้างยิ่งใหญ่นะครับ คือเราจะมีการแข่งกีฬานะฮะ แล้วก็ยังมีการประกวด จัดโชว์พระเครื่อง มีการประกวด มีการขายนะ มีการให้บูชานะฮะ ท่านใดสนใจนะครับ หนึ่ง มาออกกำลังกาย สอง ท่านจะได้เจอพระเครื่องโดยเฉพาะพระของพื้นบ้านที่ดังๆสวยๆนะครับ ก็ ฝากพวกเรานะฮะ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งชม และได้ออกกำลังกายครับ